คาถาขอเลขนะ สวดแล้วจะฝันเห็นเลขเด็ด ไม่เชื่อลองทำดู ตั้งจิตให้มั่นนะ แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาว่า มะอะอุ สีวัง อุจจุตัง พระอรหันต์จุติโลกัง อิทังยะทิสังฆัง จุติ จุติ สาธุ ให้ภาวนาก่อนนอนนะ พอหลับไปแล้วจะฝันดี เห็นเลขเด็ด
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
มะอะอุ สีวัง อุจจุตัง พระอรหันต์จุติโลกัง อิทังยะทิสังฆัง จุติ จุติ สาธุ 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 มะอะอุ สีวัง อุจจุตัง พระอรหันต์จุติโลกัง อิทังยะทิสังฆัง จุติ จุติ สาธุ